เลี้ยงแบบนี้เขาเรียกเลี้ยงแบบเข้าคู่ตัวเมียหรือที่ตัวเมีย อันนี้มันเป็นเทคนิคเทคนิคเนี้ยได้มาเมื่อประมาณสักเกือบ20 ปีที่แล้วอ่ะมันจะสามารถออกลูกได้ แล้วก็เอาลูกนั้นอ่ะ ไปขายได้เวลาเรากลับมา อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นพ่อนก อันนี้เป็นแม่นก แล้วก็เอาเข้ากรงอย่างเก่า มันเข้าไปละ
ง่ายนะฮะ
นี่ลองดูอาการของนกมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้กรงอีกกรงหนึ่งตัวผู้เอาไปแข่งอยู่ ตัวเมียฟักไข่อยู่
ฮะ
เวลาเราเอาตัวผู้กลับมาตัวผู้มันก็จะทับตัวเมียเลย นกแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางตัวจะดุตอนตัวเมียติดสัด บางตัวจะดุตอนตัวเมียฟักไข่ บางตัวจะดุตอนตัวเมียมีลูก ที่สำคัญนะสำหรับน้องๆที่จะเลี้ยง นกเข้าคู่
ครับ
อันนี้กรงนี้สำคัญ กรงรวมตัวเมียทั้งหมด จะมีแทบทุกสายพันธุ์ที่เราคัดไว้แล้ว ที่เราจะใช้เป็นแม่พันธุ์ก็คือมีเทาท็อปโอออนเทาคีแก้มใหญ่ม้าหูอินทรีแก้มใหญ่เนี่ยโดยหลักเลยเนี่ย
ครับ
เพราะพี่เล่นนับดอก เพราะว่าเราใช้ความไว ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นนกแก้มใหญ่คือปากมันเบาแล้วมันเบิ้ล
อืม
แล้วเราจะหานกปากหนักเข้าไปมันทำไมอ่ะเอาง่ายๆก่อนต้อมทางนี้ สมมติว่าเราจะใช้ ไอ้ตัวผู้บ้าหูอินทรีตัวนี้
ครับ สวัสดีครับผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาบุกฟาร์มนะครับนกกรงหัวจุกแฟนซีนะครับเดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยนะครับสัมภาษณ์กับพี่เจ้าของฟาร์มแห่งนี้กันครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยครับพี่บาง
บังลิศครับ
ครับ
ในวงการเขารู้ว่าผมมาคือบังลิศเขาจะเรียกกันบังลิศมันจะไม่มีชื่ออย่างอื่นเลย แล้วก็ฟาร์มก็คือไร้เทียมทานฟาร์มหนองจอกครับ
อ๋อ อยู่หนองจอก
ที่ต้องมีหนองจอกเพราะว่าพอดีไร้เทียมทานเนี่ย จะมีสาขาด้วยอีกประมาณ 4-5 สาขา
อ๋อเลยฮะ
ซึ่งจะอยู่ที่ดินแดงมินบุรี แล้วก็เฉลิมพระเกียรติ
อืม
ซึ่งเป็นทีมงานเดียวกัน
อ๋อฮะพี่บังครับมาเลี้ยงนกนี่นานยังฮะ
อ๋ออันนี้มาประมาณเกือบ20 ปีนะครับ คือจริง ๆแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ผมต้องขอขอบคุณก่อนเลย
ครับ
จุดเริ่มแรกของผมเนี่ยคือพ่อผมเลี้ยง
ฮะ
แล้วก็ก่อนที่ผมจะก้าวเข้ามาในวงการในแบบเต็มตัวนะคือผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านแรกนะครับคือให้โอกาสผมที่ว่าให้มาคลุกคลีกับอาหารนกเลยนะคือเฮียใหญ่มิสเตอร์แฟรงค์
อืม
ซึ่งตอนนี้แกไม่ได้เล่นแล้ว
ฮะ
คือแกเป็นคน มีพระคุณกับผมนั่นแหละก็คือแกเป็นคนแนะนำว่าเฮ้ยเล่นนกอย่างนี้นะเล่นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ผมก็เลยมีประสบการณ์ ในการเล่นนก
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็แข่งมาเรื่อยๆแข่งมาเรื่อยๆแข่งมาเรื่อยๆจนมาปัจจุบัน มีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งอะครับที่ ผมมาให้ความเคารพแก
อืม
คือแกเอ็นดูเราอะ
ครับ
แต่ขอเอ่ยชื่อท่านแล้วกันนะท่านชาติชายอัครวิบูลย์
อืมฮะ
ท่านเป็น อดีตข้าราชการระดับสูงพอดีนกแฟนซีที่ผมเพาะอยู่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท่านน่ะ เป็นคนให้มา
อืมให้มาทำเลยฮะ
ใช่ครับก็คือท่านเอ็นดูเรา
ฮะ
ให้มาเพาะก็คือเหมือนกับว่าต้นสายเนี่ยได้จากท่านมาส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะถ้าผมเองอ่ะบางบอกตรงๆเลยตัว 3-4 หมื่นตัวละแสนน่ะ
อืม
ผมเองอ่ะคงไม่มีปัญญาไปซื้อหรอก
โอ้ท่านมีเมตตามาก
ใช่ครับท่านมีเมตตากับเรา
ฮะ
ก็มีสองท่านเนี้ยครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นมาเราก็แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าไปหาท่านสุขภาพไม่ค่อยดีสุขภาพผมนะไม่ใช่สุขภาพท่าน
<laughs> ครับ
คือก็เนี่ยครับ จนมาณปัจจุบันเนี่ยผมก็เล่นนกมาตลอดจนมาเพาะ แล้วก็ออกแข่งก็อยู่อย่างนี้ครับมันก็วนไปวนมาวนไปวนมา
อืม ครับ ครับที่ฟาร์มพี่บังตอนนี้ที่ทำหลักๆเลยพี่บังจะทำสายไหนเป็นหลักครับ
ครับ นับดอกนะครับผมทำสายนับดอกสีเนี่ยถ้าสีก็คือมีทุกสียกเว้นขาวที่ผมจะไม่ค่อยทำผมจะถนัดโอ
อืม
มาหูเอ็นซี
ฮะ
แล้วสีอื่นๆ
อืม
สีขาวเนี่ยผมจะไม่ค่อยทำเพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาเรียกนกมันเกิดอะ
อืมฮะ
ก็คือใครๆมันก็ทำได้ครับณตอนนี้นะเรื่องนกสีขาวนะแต่ถ้านกสีอื่นเนี่ยพวกมาหูเอ็นซีซึ่งมันเป็นนกที่ว่ามัน
ครับ
เขาเรียกอะไรมันยังไม่สามารถที่ว่าเจาะจงได้ด้วยว่าลูกออกมาจะต้องเป็นหูเอ็นซี
อืมฮะ
หรืออะไร แต่นกขาวทำมันง่ายอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยไม่ค่อยทำผมทำเป็นแฟนซีสีอื่น ซะส่วนใหญ่แล้วก็นกดำก็ยังทำนะครับนกดำจะเป็นพวกโซน
ฮะ อืม
สายพวกตะนาวสีปลาละอูใช่ครับจะเป็นพวกนั้นแทน
ป่าละอู อืม ฮะ
คืออย่างน้อยนะนกโซนน่ะ ก็ยังดี
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่บังพาไปชม
ได้ครับ
ครับครับ
ครับผมอันนี้คู่แรก
อันนี้พี่บังไปเอามาจากแข่งเหรอฮะ
ก็กลับมาจะแข่ง
อ๋อฮะ
ที่เพิ่งกลับมาตัวนี้เพิ่งกลับมาจะแข่งครับแข่งเมื่ออันนี้ มาแข่งตอนเที่ยงมั้งเที่ยงแล้วบ่ายนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะ
วันนี้เลยนะ
วันเนี้ย
อืมนี่จะไปคือกี่ตัวครับพาไปหก
นี่เอาไปหกตัวแต่ว่าเป็นตัวผู้แค่3ตัว
อ้าวทำไมต้อง
อีก 3ตัวเป็นตัวเมียอันนี้เป็นวิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อาฮะ
คือเลี้ยงแบบนี้เขาเรียกเลี้ยงแบบเข้าคู่ตัวเมียหรือที่ตัวเมีย มันจะเป็นผลพลอยได้ของคนที่เลี้ยงนกประเภทนี้ก็คือ มันจะสามารถออกลูกได้แล้วก็เอาลูกนั้นอะ ไปขายได้
อืม
อันนี้คือผลพลอยได้ของการเลี้ยงนกประเภทนี้
อ๋อคือเทียบไว้แบบนี้เลย
เทียบไว้แบบนี้แล้วเวลาเรากลับมาเหมือนกับเราออกกำลังเราก็เอาไปใส่กรงเพาะอย่างเก่า
อาฮะ
เพราะว่านกแต่ละตัวเนี่ยความชอบมันไม่เหมือนกันบางตัวห้ามเห็นตัวเมีย
อืม
บางตัวให้เห็น3วันหรือบางตัวจะต้องนอนกับตัวเมียตลอด
อืมแม้แต่ไปแข่ง
ไปแข่งก็จะแยกเป็นกรงไปเพื่อ เขาเรียกการสับสนที่กำลังจะเอานกขึ้นแข่ง
อืม
เพราะนกที่ขึ้นแข่งเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นนกตัวผู้เขาไม่ใช่นกตัวเมีย
อะฮะ
อันนี้มันเป็นเทคนิคเทคนิคนี้ได้มาเมื่อประมาณสักเกือบ20 ปีที่แล้วอะของบางหวังนกกระทา
อ๋อฮะ
ถ้าในวงการเนี่ยระดับ10 ปีหรือ20 ปีเนี่ยเขาจะรู้จักว่าเป็นคนที่เข้าคู่มือต้นๆของประเทศ
อืมฮะ
อันนี้ได้วิชาไปแอบลักเข้ามา
<chuckles>
พอไปแอบลักเข้ามาเราทำได้เราก็ทำบ้างแล้วก็บอกน้องๆไปว่าทำยังไงให้มาลองเล่น
อืมนี่ครับ
อ่ะอันนี้ครับนี่คือเวลาเรากลับมา
ครับ
ปุ๊บอาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วอันนี้เป็นพ่อนก อาบน้ำเสร็จแล้วอันนี้เป็นแม่นก นี่แล้วก็เข้ากรงอย่างเก่า
อ๋อ
มันเข้าไปละ
ง่ายนะฮะ
นี่ลองดูอาการของนกมันก็จะเป็นแบบนี้
อืมฮะ
ปึ๊บ
แล้วที่เขาเข้าคู่มานี่เขาให้ลูกเขาบ้างยังฮะ
อุ้ยให้มาหมดแล้วครับ
อ๋อฮะ
ให้หมดแล้ว แต่วิธีนี้มัน ความดุของนกเนี่ย และการที่มันเขาเรียกสมบูรณ์เต็มที่เนี่ย นกแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางตัวจะดุตอนตัวเมียติดสัด
อืม
บางตัวจะดุตอนตัวเมียฟักไข่
อ๋อฮะ
บางตัวจะดุตอนตัวเมียมีลูก
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับคืออันนี้มันต้องเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นนกแต่ละตัวเนี่ยความชอบเหมือนกันเหมือนกับเราอ่ะเหมือนต้อมอ่ะกับพี่อย่างเงี้ย
ฮะ
เรายังชอบผู้หญิงคนละสไตล์เลยบางคนทำไมชอบขาวอวบ
อืม
บางคนทำไมชอบตัวเล็กๆแล้วอุ้มง่าย
อืม
นกก็เหมือนกันเพราะเราเองเราก็บอกไม่ได้ว่ามันชอบแบบไหนเราต้องสังเกตเอา
อา อืมฮะๆนี่ครับเป็น คำแนะนำนะครับ
เหมือนเข้าคู่ครับ
อืมๆครับ
ก็แค่นี้ครับเนี่ยพอเสร็จปุ๊บก็ปล่อยมันไว้เลย
ครับ
แต่การเลี้ยงประเภทนี้นะ เลี้ยงให้นก ร้องเล่นติดรางวัลได้ ปัญหาก็คือเวลาเราแก้เวลามันเรียกเราจะแก้ยังไงอันนี้วิธีแก้เนี่ย
เวลามันเรียกคือ
มันเรียกคือเวลามันขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่านกเรียกตัวเมียมันจะไม่ร้อง
อืม
ก็อย่างที่บอกทีแรกครับว่านกพวกนี้นกการเลี้ยงนกประเภทนี้มันจะมีอยู่3ลักษณะที่มันดุเต็มที่คือ1ตัวเมียติดสัด
ครับ
2คือช่วงทำรังและ3คือตะกี้ตอนฟักลูกแต่อันนี้ผิดนะฟักลูกเนี่ยจะไม่ขอเอ่ยแล้วกันเพราะว่า สงสารมัน
อืม
คือเอาแค่ว่าให้ดูแค่3ลักษณะที่ว่ามันจะดุตอนไหนก็คือ1ช่วงติดสัด
ครับ
ทำรังแล้วก็ฟักไข่
อืม
ก็คือถ้าคนที่ว่าเลี้ยงเหมือนขนาดตัวเมียฟักลูกเลยฟักลูกเป็นตัวนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไม่แนะนำให้พาพ่อหรือแม่นกออกไปแข่ง เพราะสงสารลูกมัน
อืมเพราะกำลังป้อนลูกอยู่
ใช่ครับเพราะแต่ถ้าสมมติว่าท่านใดเนี่ยเจ้าของฟาร์มหรือน้องๆมือใหม่ๆเนี่ย
อืม
ใช้ตู้กกเนี่ย ก็โอเคป้อนเองได้อันนั้นถือว่าไม่ผิดแต่ที่พี่แนะนำไปอย่างนั้นเพราะว่า พี่ให้พ่อนกแม่นกเลี้ยงเอง
อืม
พี่สงสารมัน
อืม
แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
อ๋อครับแล้วถ้าหากว่าเอานกไปแข่งเนี่ยครับแล้วเขากลับเข้ากรงเพาะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่ามีไข่เขาจะไม่เขี่ยไข่ทิ้งเหรอครับ
ไม่เขี่ยครับอย่างตัวนี้ยังไม่มีไข่ตัวนี้ข้องนี้ไม่มีไข่นี่มงกุฎตัวนี้ยังไม่มีไข่ตัวนี้เพื่อกลับมา ยัง ตัวนี้ก็ยังไม่ไข่แต่ตัวที่ไข่แล้วอยู่กรงนี้
ครับๆ
ส่วนอันเนี้ยตะกี้ที่ต้อมถ่ายดูข้างนอกว่ามีนกอยู่อีก4ตัว
อืม
ก็คืออยู่คู่นี้ครับเดี๋ยวจะมาปล่อยให้ดูอีกทีนึง
อ๋อครับก็คือไปเป็นคู่เลยนะเวลาไป
เพราะว่า ไปเวลาเราแข่งนะเราไปเป็นคู่
อืมครับๆนี่เป็นความรู้เลยครับ
ใช่ครับก็คือถ้าคนที่ว่าเข้าตัวเมียโดยส่วนใหญ่น้องๆใหม่ๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าจะเอาไปยังไงแต่อันนี้ขอเตือนนะ น้องบางคนน่ะมารยาทในการเล่นดี คือเขาจะมีกฎของทางสนามว่าเวลานกขึ้นแข่งแล้วเนี่ยให้คุมผ้าทั้งหมด
อืม
อันนี้ น้องน้องหรือพี่ๆที่ทำอย่างนั้นอ่ะ ผมก็ขอชมเชยนะครับ แต่บางคน การล่อตัวเมียน่ะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะ ถ้าใครเขารู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันน่าเกลียด
อืมอ๋อเหรอฮะ
มันเป็นเทคนิค
อืมอืม
ก็คือเอาขี้โกงเขาอะพูดง่ายๆเป็นการขี้โกงเขาส่วนตัวนี้อันนี้ตั้มตัวนี้จะเป็นที่ว่า
อ๋อฮะฮะ ฮะฮะ
เพื่อกลับมาเอาไปแข่งเมื่อวาน แล้วก็ตัวเมียไข่อยู่กำลังฟัก
อืม
ซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ว่า ลูกพีคสุดของตัวนี้คือช่วงที่ตัวเมียฟักไข่
อืมอืมฮะ
จะเป็นช่วงที่ดุที่สุดมันจะใช้เวลาประมาณ10 วัน ช่วงนี้ไปแข่งที่ไหนมันก็ได้ที่หนึ่ง
คือคู่นี้ตัวผู้จะคึกสุด
จะ ตอนตัวเมียฟักไข่ใช่ครับ
ฟักไข่อ๋อ ฮะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมองเห็นไหมฟักอย่างอันนี้พี่หยิบไข่ให้ดู อันนี้ต้องขอบคุณก่อนนะพี่ปุ้ยฟาร์มในหัวจุกฟาร์มเพราะตัวเมียเอามาจากเขา
อ๋อฮะ
ที่กาญจนบุรีพี่เขาเป็นรุ่นพี่ที่เซนต์จอห์น
นะ อืมอืมฮะ
แต่ผมไม่ได้เรียนเซนต์จอห์นนะแต่รู้จักกับพี่เขา
ฮะ อ๋อรู้จักกันนะฮะเลยแบ่งสายให้มา
ใช่แบ่งสายให้มาครับอ่ะนี่
อ๋อฮะ
อันนี้ไม่แนะนำให้คนอื่นทำตามนะครับ เพราะว่านกแต่ละตัวในความเชื่องความดุดันอ่ะไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่รู้ว่าฟักยังถ้าฟักแล้วก็แขวนไว้ยังเก่า อุ้ย ยังครับฟักแล้วด้วยนี่โอเคแค่นี้นะแตกมาแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้นี่แตกมาฟองแตกมาแตกมาแล้วครับ
อันนี้เฉพาะนะครับ ถ้าไม่ใช่เชื่องจริงเนี่ย มันจะจิกลูกทิ้งนะแล้วเราจะเสียดาย
อืมพี่บังครับขอความรู้ก่อนหน่อยครับทำไมพี่บังถึงทำแบบไอเขาเรียกว่าห้อยไว้แบบนี้ฮะต่างจากฟาร์มอื่น
ครับว่า อย่างนี้คือ ที่ห้อยอย่างเงี้ยหนึ่งเนี่ย นกที่อยู่ในกรงที่ทำห้อยเนี่ยหนึ่ง เวลาจะดูไข่อะเราดูง่าย
อืม
เพราะว่าผมอะไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด
อ๋อฮะ
ซึ่งมีนะแต่ผมไม่ติดผมขี้เกียจ
ครับ <chuckles> ครับ
มี 6ตัว7ตัวมี แล้วอย่างคือเวลาจะเอาดูเนี่ยเราหยิบขึ้นมาเราดูง่าย และอย่างนึงคือเวลาเราจะทำรังให้มันเนี่ยมันก็ง่ายเพราะว่าเราก็แค่เอาใบสนเนี่ยมาแต่งเร่งปฏิกิริยามันแล้วนกมันจะทำรังได้เร็ว
อืม อ๋อฮะ
บางท่านเห็นนะเป็นแบบป่า
แล้วก็ห้อยอันเดียวก็พอ
แล้วแต่ครับนกบางตัวเนี่ยนกบางตัวเนี่ยมันจะชอบแบบไหนเราต้องดูนกมันก่อน
อืมอืมฮะ
อย่างอันเนี้ยไม่มีพวก อันนี้เลยไอใบสนเลย เพราะมันไม่ชอบมันเอาออกแต่บางตัวเนี่ย
อืมอืมฮะ ครับ
รังกลมบล็อกเลยก็มี
อ่าฮะ อืมอืม
อันนี้ฮะอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะถ้าไม่เชื่องจริงอ่ะ
ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำนะทำอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะจิกลูกทิ้ง แต่พวกเนี้ยคือมันอยู่กันมานาน
อื ม ครับ
แล้วส่วนอันนี้สำคัญอันนี้คืออันนี้กรงอีกกรงหนึ่งตัวผู้เอาไปแข่งอยู่
อืม
ตัวเมียฟักไข่อยู่
ฮะ
เวลาเราเอาตัวผู้กลับมาตัวผู้มันก็จะทับตัวเมียเลย
อ๋อฮะเพราะว่า
ซึ่ง มันเหมือนกับว่ามันได้ออกมันได้ออกไปปลดปล่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
พอมันกลับมาแล้วมันก็จะทับตัวเมีย อันเนี้ยหลายๆฟาร์มหลายๆฟาร์มเขาทำกัน
อืมอืมฮะ
แล้วตัวผู้ตัวหนึ่งมันสามารถทับตัวเมียได้หลายตัว
ฮะ
นี่คือเรื่องจริง
อืม ฮะฮะ
แล้วที่สำคัญนะสำหรับน้องๆที่จะเลี้ยง นกเข้าคู่
ครับ
อันนี้กรงนี้สำคัญ
โอ้อันนี้คือกรงรวมเหรอฮะ
อันนี้คือกรงรวมตัวเมีย
อ๋อฮะ
กรงรวมตัวเมียทั้งหมดจะมีแทบทุกสายพันธุ์ที่เราคัดไว้แล้วที่เราจะใช้เป็นแม่พันธุ์ก็คือมีเทาท็อป
ครับ
โอออนเทาครีมแก้มใหญ่ม้าหูอินทรี
โอ้นั่นฮะม้าขัวเลยฮะ
ใช่ครับม้าหัว
ตัวเมียเหรอฮะ
แล้ว อันนี้กรงนี้จะเป็นตัวเมียทั้งหมดครับ
อืมฮะ
จะเป็นแก้มใหญ่ม้าหัวเพราะว่าที่สำคัญที่ว่าพี่อาจจะใช้แก้มใหญ่แหละโดยหลักเลยเนี่ย เพราะพี่เล่นนับดอก
อืมมันมีผลกับ
มีครับ
อ๋อฮะ
เพราะว่าเราใช้ความไว
ครับ
เราไม่ได้ใช้ความหนักแน่น
อืม
เพราะว่านกถ้าเราใช้สายเลือดมาจากหน้านวลเนี่ย
ครับ
ใจดี ตัวใหญ่
อืม
บางครั้งอ่ะเลือดหน้านวลเนี่ยสายเลือดมาเนี่ยมันตึงเกินไปมันร้องช้าแล้วเพลงมันหนักซึ่งมันจะไล่นกพวกนี้ไม่ทันคือพวกนี้ปากมันจะเบากว่า
อืม ต่อรอบไว
ต่อรอบได้ไวกว่าแค่นั้นเองครับ
อ๋อฮะ
อันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเวลาเราจะคัดพ่อนกแม่นกเนี่ยเราต้องสืบให้ได้ว่าอย่าง
นี่ครับมือใหม่ได้ความรู้มากเลยครับ
ใช่ครับสมมุติว่าเราอ่ะง่ายๆก่อนต้อมทางนี้สมมุติว่าเราจะใช้ไอ้ตัวผู้บ้าหัวซีตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับเราต้องรู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นอะไรเลือดมาจากไหน
อืม ที่มาของต้นสาย
ที่มาของต้นสายมัน
อะฮะ
ซึ่งบางครั้งนะฟาร์มแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาไม่บอกหรอก
อืมฮะ
บางฟาร์มเขาก็บอก
ครับ
เพราะอย่างไงตัวเนี้ย พ่อมันเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นเผือกร้อยส่วนแม่เป็นแก้มใหญ่
อืม
ลูกออกมาก็เป็น
อืม
50แก้มใหญ่เป็น50
ฮะ
50เผือกแก้มใหญ่ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นนกแก้มใหญ่คือปากมันเบาแล้วมันเบิ้ล
อืม
แล้วเราจะหานกปากหนักเข้าไปมันกับมันทำไมอ่ะ
ในเมื่อมันดีอยู่แล้ว
เมื่อมันดีอยู่แล้วเราก็หานกที่เพลงเบาอ่ะเพลงยาวๆเพลงสวยๆมาใส่ไม่ต้องเอาเป็นเพลงหนักๆซึ่งเราต้องคิดให้ออกก่อนนะครับว่าเราอ่ะเล่นนกประเภทไหน
ฮะ อืม
คือเราจินตนาการให้ออกก่อนว่า คนเพาะเนี่ยชอบอะไร
ครับ
ไม่ใช่คนเพาะถนัดเสียงทอง แต่เอานก เชื้อแก้มใหญ่ ไปเพาะซึ่งมันออกมายังไงก็ตามอ่ะแกนเสียงอ่ะมันไม่ได้
อืม
ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเหมาะกับนกนับดอก
อืมฮะ
จินตนาการของคนเพาะครับต้องจินตนาการวางแผนให้ดีว่าต้องการทำนกประเภทไหน
อืมตั้งธงให้ได้ก่อน
ตั้งให้ได้ก่อนอย่างสมมติว่าอย่างพี่เนี่ยพี่ถนัดนับดอกมาราธอน
ฮะ
พี่จะไม่ทำเสียงทองพี่บอกเลยจะไม่ทำเสียงทองเพราะว่าพี่ไม่ถนัด
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อทำเสียงตลาดเสียงทอง ถูกต้องราคานกอ่ะ สูงกว่า ราคานับดอก
อืมอ้อเหรอฮะ
ใช่ครับราคาเสียงทองจะสูงกว่าแต่คนเล่นเนี่ยคือมันก็เป็นกลุ่มหนึ่ง
ฮะ
แต่แค่ พูดกันง่ายก็คือการนกนับดอกเนี่ยมันเป็นนกตลาด
ครับ
มันขายได้ง่ายกว่ามันออกได้ง่ายกว่าคือมันเป็นพื้นฐานเนี่ยเขาจะเล่นนับดอกมาก่อน
อื
แล้วก็คนที่เล่นนกเสียงบางคนเขาก็จะมาซื้อนกจากนับดอกนี่แหละเอาขึ้นไปฝึกเพื่อมาเป็นนกเสียง
ม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะอันนี้คือเป็นการต้นทุนเขาไม่สูงมากอ่ะอย่างสมมติว่าไปซื้อนกเสียงตัวนึงตัว4-5 แสนแล้วตัวเป็นล้านเนี่ย
โอ้ฮะ
นับดอกเนี่ยนกนับดอกแฟนซีอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ถ้าราคา ต่ำสุดราคากลางๆก็ประมาณ10,000 มันสามารถพัฒนาขึ้นไปเล่นกับนกเสียงแล้วเนี่ยอันสามารถ
กลางๆอืม
up level ราคาขึ้นไปสูงมากกว่านั้นได้
อัพ อืมก็อยู่ขึ้นอยู่วิธีการเลี้ยงของแต่ละคน
ใช่ครับขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงขึ้นอยู่กับ IQ ของนกแต่ละตัวว่านกแต่ละตัวมันเป็นยังไง
อืม
เหมือนกับว่าพ่อเป็นหมอ
ฮะ
แม่เป็นหมอแล้วทำไมลูกอ่ะเก่งที่หายเลย
อะฮะ
นั่นคือหมายถึงว่า เขาปลูกฝังอ่ะของเขามาตลอดแต่ถ้าสมมติว่าไอ้ทำไมไอ้พ่อนักเลง แม่ของนักเลง แล้วทำไม ลูกออกมาแล้วอ่ะ มันไม่เก่งเหมือนลูกที่เป็นหมอก็คือมันอยู่ที่การฝึกฝนและอบรมไง
อืม
คนกับนกเหมือนกัน
ฮะ
มันไม่ยากครับ
อืมๆฮะ
มันอยู่ได้เราอาศัยแค่ความเข้าใจมันอย่างเดียว อันนี้เบิ้ล
อ๋อฮะ
อันนี้เบิ้ล3ไปมา2สนามโดนกินสนามหนึ่ง
<chuckles>
แล้วได้สนามหนึ่ง
อืมฮะ
อันนี้ไอ้วูดดี้พ่อพันหลาก
อ๋อฮะ อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยตัวนี้
อันนี้ 5 ปีครับ
โอ้ครับ นี่ก็เข้าคู่ผสมเหมือนกัน
เข้าคู่ผสมเหมือนกันเพิ่งมาแข่งมาได้ที่1ไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว
อืม แล้วมันมีลูกๆเขาแบ่งไหมครับแบบนี้
แบ่งครับ
อ้าวครับ นี่ครับ ลูกเขาจะออกมาเขาเข้าคู่กับตัวไหนครับ
เข้าคู่กับตัวเมียเป็นม้าหูอินทรี
อ๋อแล้วลูกเขาจะออกมาแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่ที่ออกมา ดำเมี่ยมเลย
<chuckles> ครับ
โอยังไม่เห็นเลย
อ๋อๆครับๆอืมถ้าใครอยากเอาไปทำพัฒนาต่อก็
ไม่ใช่คือบางทีเลือดป่ามันเยอะ ได้ครับ
ติดต่อมาได้
ได้อันนี้เบิ้ลตลอดไอ้วูดดี้
นี่ อานี่เหมือนโอวัลตินเลยครับ
เป็นโอครับเป็นโอจุกสั้นอันนี้ได้มาจากถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
น่าจะเป็นฟาร์มของพี่หมูนายงอ่ะน้องมันไปซื้อมา
อ๋อครับ
ที่จังหวัดตรัง
โครงสร้างใหญ่นะครับ
โครงสร้างใหญ่ครับตัวนี้โครงสร้างใหญ่แต่เลือดรู้สึกว่าเลือดหน้านวมมันจะตึงไปนิดนึง
อืมอ๋อเข้าหน้านวลมาก่อนถึงมาเจอเขา
ใช่ครับดูจากหงอนมันอะ
อาครับ
เลือดมันจะตึงตึงก็คือเวลาเราเพาะเราจะต้องเอาเลือดที่ว่าให้มันบางลงหน่อย
อ๋อ
ไม่งั้นดุ
อ๋อครับ นี่ครับ
มาดูลองดีเบิ้ล
ครับ ที่พี่จะมาแขวนไว้ก่อนแล้วค่อยก่อนเข้าคู่ผสม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าต้องบางทีเราต้องปล่อยให้มันผ่อนคลายก่อน
อืม
ไม่งั้นปล่อยเขามันตีกัน
แนะนำหน่อยครับเมื่อเรากลับมาจากสนามแข่งปุ๊บเราเอาต้อง
อาบน้ำก่อนเลย
อืม
อาบน้ำแล้วก็ปล่อยคลายไว้อย่างเงี้ยเพื่อให้นกมันมีการคลายตัว
ครับ
แล้วถึงค่อยไปปล่อยในกรงใหญ่
อืม
และการปล่อยเข้ากรงใหญ่เนี่ยสำคัญเลยอย่าปล่อยตอนกลางคืน
เพราะอะไรครับ
คือมันเหมือนกับว่ามันจะจำกันไม่ได้อะ เพราะเคยแล้วเคยพลาดทีหนึ่งปล่อยกลางคืนก็นะ
อ๋อ อืมด้วยประสบการณ์
ใช่ครับไปแข่งที่หัวแสนของฮิปปีเตอร์ที่พนัส
อืม
แล้วมากลับถึงบ้านมืดปล่อยเข้าไปเช้ามามันตีตัวเมียตาย
โอ้โฮ
เหมือนกับว่ามันจำไม่ได้ไงมันตกใจ
เสียหายเลยอืม
ใช่ตัวเมียมันกว่าจะเข้าแต่ละตัวมันเข้ายากไงเพราะนกตัวเมียที่เข้าคู่กับตัวผู้เนี่ย
ครับ
ระหว่างเข้าคู่เพื่อแข่ง
อืม
กับเข้าคู่เพื่อเพาะด้วยแล้วแข่งด้วยเนี่ยใช้ตัวเมียไม่เหมือนกัน
อืมนี่ความรู้ทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับมันใช้ตัวเมียไม่เหมือนกันนะ
อะฮะ
อย่างตัวเมียตัวเนี้ยเป็นตัวเมียที่ใช้แข่ง
ครับ
ตัวเมียที่ใช้แข่งแต่ตัวเมียที่เพาะเนี่ยจะเป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าผู้ตัวนี้เข้าคู่สอง
4 ตัวครับ
อ๋อสี่
ใช่ที่ต้องทำไว้4 ตัวเนี่ยน้องๆมือใหม่ๆที่ทำเนี่ยนะ
ฮะ
จะ เขาเรียกอะไรอ่ะรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ทำมาคือเขาใช้ตัวเมียตัวเดียว
อืม
ปัญหาของการใช้ตัวเมียตัวเดียวเนี่ยที่เกิดก็คืออย่างที่เราเจออ่ะแต่อย่างพี่ตัวนี้พี่ไม่เจอละคือ1ตัวเมียหลุด
อืม
2ตัวเมียตาย
อืม
และ3ตัวเมียถ่ายขน
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นสัญชาตญาณของมันว่า ถ้ามันไม่สมบูรณ์อ่ะแล้วมันจะติดสัตว์ได้ยังไงแล้วมันจะชอบมันได้ยังไงอ่ะ
อืมต้องให้เขาสมบูรณ์ก่อน
ให้สมบูรณ์ทั้งคู่
อืมๆครับ
ยังไงมันก็หวงถ้าสมมติว่าใครเคยเลี้ยงปลากัด
ครับ
มันจะเป็นหลักการคล้ายๆกันก็คือการนอนตัวเมีย
อ๋อ
เหมือนกัน
ครับ
ถ้าคนเคยเลี้ยงปลากัดมาก่อนเนี่ยจะง่าย
อืมก็คือ
หลักการเดียวกัน
อืมๆครับ
เป็นหลักการเดียวกันเลยแต่ว่าปลากัดคือมันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงแค่7 วัน
ครับพี่บังครับขอวกไปตรงกลับมาจากสนามแข่งหน่อยครับ
ครับ
เราพักเขากี่ชั่วโมงครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะแขวนทิ้งไว้ก่อนเพื่อให้มันคลายให้มันร้องอย่างเงี้ยร้องไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืมปล่อย
สักพักหนึ่งแขวนมันไว้แล้วก็เอามันอาบน้ำ
ครับ อืม
เราก็เอามันอาบน้ำ
โอ้โฮ ครับ
พออาบน้ำเสร็จนั่นแล้วเราถึงจะเข้าไปเก็บข้างใน
เข้าอ๋อเข้าในกรงเพาะ
เข้ากรงเพาะยังเก่า
อืม
ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาก็คืออันนี้สำหรับแต่ถ้าเป็นคนที่ว่าเขามีเวลา
ครับ
เขาก็อาจจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้เพราะวิธีพวกนี้มันเยอะมันคือมันไม่มีสูตรตายตัวมันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นครูพักรักจำมาหรือว่าใช้จากประสบการณ์
สูตรตายตัว อืม อืม
ก็อย่างไงเนี่ย เลี้ยงมา4 ปีมันไม่ร้องอ่ะ มันเพิ่งมาร้องปีนี้
<chuckles> นี่นะครับ
ใช่ครับเมื่อร้องประมาณปี2 ปีนะมันเพิ่งจะร้อง
อ๋อครับ
เนี่ยเพิ่งจะร้อง
พี่บังครับเมื่อเราปล่อยเข้าคู่ผสมเราต้องเว้นช่วงให้เขาไหมว่านี่นะเราจะใกล้จะแข่งอีกแล้วเราจะ
อ๋อไม่ครับอันนี้แหละที่บอกทีแรกคือนกแต่ละตัวเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ว่ามันฮีทสุดและพร้อมสุดตอนไหน
อืม
ซึ่งเราบอกไม่ได้คือติดสัตว์
ครับ
ตัวเมียทำรัง แล้วก็ตัวเมียไข่
ครับ
สำหรับไอ้ตัวเนี้ยมันจะฮีทสุดตอนที่ตัวเมียติดสัตว์คือณตอนนี้กับตัวเมียทำรัง ถ้าตัวเมียไข่แล้วมันไม่เล่น
อืม อืมครับๆครับ
แล้วไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น
ตัวเผือกเนี่ยครับ
ตัวเผือกนี่ครับชื่อเมสซี่
อ๋อ <chuckles>
อายุ2 ขวบ
อาเป็นตัวผู้เหรอครับ
เป็นตัวผู้ครับตัวนี้ได้มาจากน้องโก้นนทบุรี
อืม อ๋อครับ
คือตัวเนี้ยปัญหาก็คือถ้าตัวเมียไข่มันไม่เล่น
อืม
ซึ่งอันเนี้ย
อาการเขาหวงไข่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับอาการมันจะหวงไข่ใช่แล้วมันก็จะเปี๊ยบเปี๊ยบมันจะไม่ร้อง
<chuckles> อาครับ
มันจะไม่ร้องเลยจากตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้เป็นอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้เป็นอย่างหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งข้างใน
ครับ
ไอ้ตัวนั้นยิ่งตัวเมียไข่ยิ่งเล่น
อืมนี่จะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนครับแต่ละตัวคือแต่ละตัวคือเราจะพูดยังไงอ่ะเจ้าของก็ต้องค่อยๆสังเกตนกแต่ละตัวว่ามันเป็นยังไง
พฤติอาๆพฤติกรรมของเขาเขาชอบแบบไหนเขาเล่นแบบไหน
ใช่ คล้ายๆกับว่าเวลาน้องๆหลายคนเอาไปแข่ง
ครับ
4 ยก 8 ดอกนะตอนนี้นะ
ครับ
ขันชิง
อืม
พอหันมาถามพี่ว่าพี่บังครับ ผมจะแต่งขันชิงยังไง
อืม
พี่บังเขาจะตอบทุกคนเลยพี่บังเป็นคนกวนตีนด้วย
<chuckles> ครับ
นกมึงเนี่ยกูจะไม่รู้ได้ไงอ่ะไม่ใช่นกกู
เออก็ใช่
คือเจ้าของอ่ะจะต้องสังเกตนกตัวเองว่าจะแต่งแห้งแต่งเปียกหรือจะคลุมผ้าหรือว่าเปิดผ้า
อืม ครับ
อันนี้พี่บังหมายถึงการเลี้ยงนกแบบธรรมชาตินะ
ครับ
พี่บังจะไม่กล่าวล่วงถึงการเลี้ยงนก ประเภทอื่นๆเพราะพี่บังถนัดแบบนี้
อืม แบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติ
ไม่ไปเร่งเขา
ไม่ครับ คือเป็นแบบธรรมชาติก็อย่างเงี้ยใครๆก็บอกดูว่ายังไงมันก็
อืมๆๆๆ เราก็สังเกตอาการเขา
สังเกตอาการมันใช่อย่างเงี้ยลองลิกลองลิกลองลิก
โอ้อาๆ อืมครับ
วันนี้ยังโดนกินเลยครับ
ขนาดเนี้ย
สนามอะไรนะ ราม 68 ถึงขัน3ดอก
อาครับ
เขาตัด4ดอกมันยังโดนกินเลยเนี่ย
<chuckles> เออครับ
ลองลิกลองลิกอย่างเงี้ยแต่ว่าจังหวะมันนกมันจะเป็นจังหวะ
ครับ
มันไม่มีนกที่หนึ่งตลอดไป
อืมครับ
ที่มันสนุกคือตอนเนี้ย
ครับๆ
ก็ได้ในอย่างเงี้ยแค่บอกร้องดีเบิ้ลดีเดี๋ยวร้องดีลิกเดี๋ยวร้องดีลิก
<chuckles> อืมนี่ นี่เอาธรรมชาติเขาเป็นหลักนะครับเราไม่ไปเร่งเขามากเราไม่ฝืนธรรมชาติเขา
ใช่ครับเราใช้ ใช้ธรรมชาติเลย
อืม
ยังไงมันก็เล่นแล้วมันอยู่กับเรานานนกบางตัวอยู่เป็น20 ปี30 ปี
อืมแสดงว่าพี่บังเลี้ยงนกเนี่ยครับในฟาร์มเนี่ยพี่บังจะไม่ค่อยบำรุงอะไรเลยเหรอครับ
บำรุงไหมก็ บำรุงนะผมก็จะบำรุงก็คืออย่างพื้นฐานเลยก็กล้วย
อาครับ อืม
มะละกอ
ครับ
หนอนสดิ้งอันนี้คือมาตรฐาน
ครับ
แอปเปิ้ล ฝรั่งคือสะดวกอันไหนอันไหนมันถูกเราก็ซื้อให้กิน
อืมก็แบบพื้นๆเลยธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติมันเลย
อา
ส่วนตัวบำรุงเนี่ยเราก็ต้องมีอย่างเช่นอย่างที่ผมใช้ผมก็บอกแล้วกันเพราะทุกคนก็รู้กัน
ครับ
บำรุงกล้ามเนื้อ
ครับ
ซึ่งหลายคนจะไม่ค่อยได้ใช้
อืมมีด้วยเหรอครับไม่เคยได้ยิน
มีครับเป็นตัวบำรุงกล้ามเนื้ออันนี้คือนี่พอดีรุ่นพี่ที่เป็นสัตวแพทย์เขาแนะนำมา
อาครับ
ก็เลยไปถามเขา
ครับ
แล้วก็ตัว บำรุงพันธุ์ ซึ่ง เลี้ยงนกสไตล์ธรรมชาติอย่างเงี้ยที่ลองลิกลองลิกแล้วยืนระยะให้ได้นานๆเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์เต็มที่
อืม
แล้วก็พวกอีกอย่างพวกคือขยายหลอดลม หรือไม่ก็พวกที่ว่าใช้พวกธรรมชาติบำบัดอะพวกอะไรนะฟ้าทลายโจรเป็นหลัก
อืม
คือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็มาจากไก่แหละ
อะฮะ
เพราะว่ามันเป็นอยู่ในตระกูลสปีกมันเป็นสปีชีส์มันเป็นสปีกเหมือนกัน
สัตว์ปีก อืมๆ
ครับเพียงแต่ว่าสัดส่วนที่ใช้อะ
อะฮะ
นกแม่งตัวแค่นี้ มันจะไม่ใช้เหมือนไก่ไม่ได้
อืม
เราก็ลดลงมาแล้วกัน
ลดอัตราส่วนลง
ลดอัตราส่วนลงมาไก่เนี่ยอย่างสมมติว่าเขาไก่ไปตีกันนะถ้าคนเล่นไก่จะรู้เสลดแม่งเลือดเต็มคอเลย
อืม <chuckles> ครับ
เราจะทำไงให้มันหายใจสะดวกนกก็ซึ่งมันใช้ปอดร้องอะยังไงมันก็เป็น
เออ ต้องขยายหลอดลมเขา
เราต้องทำมันยังไงก็ตามให้หลอดลมมันกว้างเหมือนคนเราอ่ะเวลาเราเหนื่อยๆเขายมระติบเราหายใจได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เราไปวิ่งได้ไหม
ไม่ได้
ถูก
เหมือนกัน
เหมือนกันคนกับนกแม่งเหมือนกัน
ทฤษฎีเดียวกัน
ทฤษฎีกันเพียงแค่ว่าเราจะใช้ตัวไหนเนี่ยที่ถูกกับมันแต่จะไม่แนะนำให้ใช้ยาปฏิชีวนะ
อืม อืมไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเหมือนคน
ครับ
เพราะว่าถ้าคนใช้ไปนานๆเข้าอ่ะแม่งดื้อยา อย่างสมัยก่อนบางคนเคยกินพาราหาย
อืม ฮะ
เดี๋ยวนี้กินไม่หายแล้วต้องกินมาเป็น
ดื้อ
ดื้อละนกกูต้องมากินไทเรนอนที่ไหนได้ตัวยาแม่งก็คล้ายๆกันแหละแต่เรามารู้ว่าเป็นตัวยาอะไร
อืม ฮะ อืม
เหมือนกันนกก็เหมือนกันก็คือจะไม่แนะนำให้ใช้ยาปฏิชีวนะ
อืมฮะ
นกมันก็เหมือนคนเราเนี่ยบางคน ไม่กินของดิบ
อืมฮะ
ยังเป็นพยาธิแบบไม้ในตับได้เลย
อืม
นกเนี่ย ผลไม้เราก็เห็นว่ากินผลไม้เป็นหลักแล้วทำไมบางทีเนี่ยมันขี้มามีพยาธิล่ะ
อาก็ในผลไม้บางทีก็มี
มี
อะฮะ
เราก็ต้องถ่ายยามันอะปีละ2 ครั้งของง่ายๆ
อืมๆ
ก็ปลูกละ60 บาทขวดละ 60 บาทใช้ขวดหนึ่ง
อา
2-3 ปีผมว่ามันคุ้มจะตายหา
อืมๆๆ <chuckles> ใช่ๆๆครับ
ถูกไหม อันนี้ ดูตัวนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะเนี่ยคือกลับมาจากแข่ง
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงคือเวลาเอามันเข้ากรงว่าอาการมันจะเป็นยังไง
อืมครับๆครับนี่โอ้โฮได้ความรู้มากเลยครับมาที่ฟาร์มพี่บังนะครับ
เดี๋ยวน้องๆมือใหม่ๆจะได้รู้กัน
โอ้โฮเขาเล่นดีมากนะครับ
ตัวนี้เล่นดีครับแต่วันนี้โดนกินมา
<laughs>
คือมันโดนกินอ่ะ คือ
ไม่รู้จะพูดไง
น้องมันก็บอกกันโคตรเสียดาย ของเล่นนะ
<chuckles>
เราจะไปเอาอะไรมากมายอ่ะ
เนี่ยคือความสนุกนะครับ
ใช่ก็คือขออย่างเดียวแล้วเล่นนกเนี่ย
เรามี ขอให้เขาสนุกกับมันนะ
จะบอกยังไงอ่ะอย่าไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับเงินรางวัลที่เราจะได้รับ
อะฮะ อืม
ให้เราคิดว่ามันเป็นการพักผ่อนของเรามากกว่า
ครับ
อย่างพี่บางก็ไปเล่นเนี่ยเสียตังค์ไหมเสียตังค์นะ
ครับ
แต่ที่ได้มากกว่าเสียตังค์คือได้ไปโม้กับพวก
<chuckles>
แค่นั้นเองไม่มีอะไรอ่ะ
บางทีเราก็ได้ไปได้มีความรู้เออ่ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช ก็ ใช่แลกเปลี่ยนความรู้กันไปเจอกันรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นหลานอ่ะ
อะฮะ
มันดีกว่านะที่ว่าน้องๆมันจะมาถามว่า พี่บังมีฟอยล์ไหมไปดูดม้าหน่อยมันดีกว่านะให้น้องมาถามว่านกเลี้ยงยังไงอ่ะ
อืมใช่โอ้โฮนี่ไงครับ <chuckles> ใช่ๆๆพี่บังพูดถูกครับ
อันนี้ใช่
นี่ครับ อ๋อเขาจะอยู่กรงนี้นะ
ใช่ครับอยู่กรงใหญ่แล้วมันจะออกกำลังได้ในตัวเลย
อืมครับ นกแข่งเนี่ยเขาจะให้รอบไข่เร็วไหมครับหรือว่าปกติทั่วไปเลย
อะไรนะครับ
รอบแข่งของเอ๊ยรอบไข่ของเขาอะครับ
เหมือนกันครับนกพวกนี้พอขายเสร็จแล้วมันก็จะใช้เวลาประมาณสัก
อืม
เดี๋ยวผมบอกอย่างหนึ่งนะถ้าน้องๆคนไหนจะทำแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเปิดแล้วเนี่ยมันไม่เข้าอย่าจับตัวมันนะ
ครับเพราะอะไรครับ
นก มันจะระแวงเรา
ให้ทำยังไงครับพี่บัง
นี่ครับอย่างตัวนี้มันไม่ออกอย่างไงตัวนี้มันออกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะไม่เหมือนกันนกแต่ละตัว
อ๋อเอากรงเข้าไปแขวนเลยครับ
เรากรงเข้าไปแขวนเลย
อืมนี่ครับ
แต่จะบอกไว้อย่างหนึ่งก็คือกรงพวกนี้ที่เขาไปแขวนได้คือพี่น่ะวางแปลนของกรงไว้แล้วว่ามีที่แขวนข้างบน
อืมครับ
เห็นป่ะมันจะมีที่แขวนอยู่ข้างบน
นี่ครับ มีราวอยู่นะครับ
มีราวอยู่
อะฮะ
มันก็คือจะง่ายในการเอานกเข้าไปเก็บแล้วก็เราเอานกออกไปแข่ง
ครับ อืม
เดี๋ยวน้องๆเขาจะถามมันว่าแล้วเอานกออกไปแข่งยังไง
<chuckles>
เดี๋ยวต้องมีคนถาม
ใช่ๆๆใช่ครับก็เลยต้องพูดไว้ก่อนนะครับ
ใช่แล้วก็เวลาการเอาเดี๋ยวจะพาไปดูการเอานกไปแข่ง
อาครับ
นี่ฮะง่ายๆอันนี้คือการเอานกคู่ออกไปแข่งนะ
ครับ
ตรงนี้อย่างเนี้ยอย่างตัวเนี้ย